Presented by TrueMove H สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะอธิบายได้อย่างไร ถึงผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ดูไม่เหมือนใคร ภายใต้แว่นตานั้นเธอซ่อนความมหัศจรรย์ อย่างที่ฉันไม่เคยได้พบไม่เคยได้เจอ จึงอยากให้คุณได้ลองฟังเสียงของเธอ สุดที่ตา
ตัวฉันคนอย่างตัวฉันใครจะมาสนใจ
เธอสวยเธอน่ะดีพร้อมเธอแค่ยังไม่เข้าใจ
ก็ฉันมันเป็นคนแบบปอนปอนทั่วไป ไม่เห็นจะมีดีที่ใด ปล่อยชีวิตไปวันๆได้แต่ฝันจะมีใครอยู่ข้างเคียง
เรา จะฝ่าฟัน เรารู้เรามีกันและกัน เรา จะแบ่งปัน จะผูกใจ ให้เป็นหนึ่งเดียว ฉันและเธอจะเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขสันต์ฉันจะมีเธอข้างกาย
วันเวลาจะนานสักเพียงไหน เพื่อนฉันคนนี้นั้นไม่มีวันห่างและไม่มีวันจากไป
ให้ฉันได้รับรู้ ให้ฉันนั้นได้มั่นใจ ไม่มีสิ่งใดที่จะลึกซึ้งถึงคุณค่า
มาจากถ้อยคำนั้นมาจากสายตาฉัน และสิ่งสิ่งนั้นบอกฉันให้รู้ตลอดมาว่า
ฉันและเธอจะเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขสันต์ฉันจะมีเธอข้างกายวันเวลาจะนานสักเพียงไหน เพื่อนฉันคนนี้นั้นไม่มีวันห่างและไม่มีวันจากไปไหน สุดที่ตา และไม่มีวันจากไปไห ใช่ไหมสุดที่ตา และไม่มีวันจากไป ไหน
และนี่คือโชว์พิเศษนะคะของคุณ Image และโค้ชแตมค่ะ น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ บอกถึงความผูกพันระหว่างโค้ชและลูกทีมค่ะ โค้ชก้องดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆ ผมชื่นชมสแตมมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วนะครับ ที่สแตมแต่งเพลงให้กับ King เพลงนั้นเป็นเพลงที่ส่ง King ได้ดีมาก แล้วผมก็ยังประทับใจเพลงนั้นอยู่ จนมาวันนี้สแตมก็ยังแต่งเพลงน่ารักน่ารักส่งลูกทีม จริง ๆ เป็นอิจฉาลูกทีมนะครับ ใครได้อยู่ทีมสแตมเนี่ย มีโค้ชที่แต่งเพลงเก่งอย่างนี้ก็ มีโชว์ที่น่ารักน่ารักแบบนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณโค้ชก้องค่ะ
ขอบคุณครับ โค้ชเจนนิเฟอร์คิมล่ะครับ
คือเป็นเป็น ทีมที่น่ารักนะคะเราได้เห็นความน่ารักของ Image อยู่แล้ว แต่วันนี้เราได้เห็นความน่ารักน่ารักของสแตม จนเข้าใจแล้วว่าทำไม <laughs> ทำไม คือเราก็คิดในใจว่าถ้าเราอายุเท่ากับเด็กวัยรุ่นทั่วๆไปแล้วบอกว่า ถึงสแตมมีแฟนแล้วฉันก็จะชอบอ่ะ น่ารักมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะโค้ชโจยบอยล่ะคะ
ครับก็เลือกเรื่องราวของเพลงมาประกบกันจนแบบสื่อความหมายแบบว่า ส่งข้อความนะครับผมให้กับคนแบบว่าปอนๆคือมันมันเรื่องราวมันน่ารักมากๆ แล้วเมื่อกี้ภาพแล้วก็เทคนิคอะไรต่างๆเฟี้ยวฟ้าวมากนะครับเยี่ยม
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ โค้ชเจบอยครับ และนี่ก็เป็นโชว์พิเศษนะครับ จากโค้ชแตมและคุณอิเมจครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนคลิปนะครับ ยังไม่จบครับ ยังมี เอ็ม วี ใหม่สุดพิเศษจากผมนะครับ ชื่อเพลงว่ามากกว่ายิ่งกว่าเท่ากับนะครับ ไปดูได้เลยที่ Listerine Facebook Fanpage ครับ ไป